ผมไม่ได้ว่าหมู่ว่าคณะเลย แต่ผมต้องการให้หมู่ให้คณะทุกรูป รวมที่ธรรมที่วินัย จิตตเสขะคิดเหมือนผมไหม ผมต้องการเห็นพระเถรานุเถระท่านผู้ใหญ่นี่รวมตัวกันปกป้องหลักพระวินัย แล้วแสดงให้ลูกให้หลานเห็นได้ว่านี่คือของแท้พวกเราทำอย่างนี้ ไม่จับจ่ายใช้สอยเงินทองไม่ขุดดินดาหญ้ายิ่งไม่ใช้โทรศัพท์ ยิ่งเป็นแบบเป็นแผนที่ดี ชำระศีลให้สะอาดบริสุทธิ์ ไม่ทำเครื่องรางของขลังออกขาย เอากฎหมายทางโลกเข้ามาด้วย เนี่ย ถ้าพระจับจ่ายใช้สอยเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยม ผิด กฎหมายทางโลก ตั้งกฎหมายทางโลกมาเพื่อคุมพระไว้ ผมว่าจะดีอยู่นะ จะเห็นพระเห็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ก็เมื่อองค์สังฆราชท่านพระองค์ออกมาเนี่ยนะ ห้ามพระไปรับนิมนต์ แล้วก็ไปบังไปจับจ่ายใช้สอยเงินทองไปรับเงินรับทองในงานศพงานต่างๆเห็นไหมล่ะพระองค์ออกมา ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะจิตตเสขะ อันนี้ เวลาที่ไปรับแล้วมันก็รับได้เพราะว่าไม่มีตัวบทกฎหมายอย่างนี้มีตัวบทกฎหมายทางโลกด้วยปั๊บออกมาบีบบังคับด้วย ผมว่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะจิตตเสขะ เวลาทำบุญก็ทำบุญตามธรรมตามวินัยในวัดวาอารามนั้นๆใช่ไหมล่ะมีไวยาวัจกรของวัดเป็นผู้รับเป็นผู้ดูแลคณะสงฆ์ในนั้นประธานสงฆ์ในนั้นเป็นผู้ที่ดูแลพระลูกพระหลาน ผมว่าถูกต้องที่สุดนะศาสนาจะหน้า กราบไอ้พระจะหน้ากราบหน้าไหว้ศาสนาเราจะเจริญรุ่งเรืองมั่นคงสว่างไสวขึ้นกึ่งพุทธกาล อันนี้ว่าได้ห้ามจับจ่ายใช้สอยเงินทองนะ ครูบาอาจารย์เตือนแล้วนะกูจะใช้จ่ายมีอะไรไหมนั่นเห็นไหมไปแล้ว ต้องมีตัวบทกฎหมายทางโลกเข้ามาคุมด้วย ถ้าเห็นแล้วจับทันทีทันทีทันทีนั่น จับแบบไหนตอนแรกจับแล้วก็เตือน นั่นเตือนก่อนสักครั้งสองครั้งถ้าไม่ฟังจับสึก มันต้องเอาตัวบทกฎหมายเข้ามามันจึงจะอยู่นะจิตตเสขะไม่งั้นมันไม่อยู่ ด้วยเหตุด้วยผลแบบนี้แบบนี้แบบนี้นั่น อ้าวก็อาบัติไม่ถึงการจับสึก แล้วจะจับสึกได้ยังไง ของพ่อน้อย ไม่ค้านธรรมไม่ค้านวินัยเหรืออย่างนี้ประมาทพระเจ้าที่ไม่ได้ประมาทไงเพราะพระทุกวันนี้ไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะ ที่สมบูรณ์บริบูรณ์แล้วไง ที่พูดเนี่ย ก็เห็นไหมล่ะเจ้าฟ้าเจ้าคุณ มีเมียตั้ง15 ปีเมีย2 คนไม่มีใครทราบ เห็นไหมล่ะ หรือทราบอยู่เพิกเฉยกันหรือยังไง ถ้าเราไม่เอาตัวบทกฎหมายเข้ามาคุมปั๊บมันก็จะหยิ่งอย่างนี้ได้ใจอย่างนี้นะ ต้องมีตัวบทกฎหมายเข้ามาคุม ผมจะบายอยู่แล้วนี่จิตเสียขาเพราะผมไม่เคยรับนิมนต์นี่ ผมไม่ได้รับนิมนต์รับจ้างรับหาเงินหาทองก็ขายดีจิตเสียขา ผมไม่มีนี่ ผมไม่มีคำว่าไปรับนิมนต์งานคนตายงานนู่นงานนี่งานอะไร ถ้า ไอ้นี่ลูกศิษย์ผมเสียนี่ผมไปพาคณะสงฆ์ไป แต่ต้องเอาประเพณีของผมนะคือประเพณีผมทำตามวินัย ส่วนแค่นี้อย่างนี้อย่างนี้ปั๊บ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  อย่าเอาเงินออกมาบังสกุลโดยเด็ดขาด นั่นถ้าบังสกุลก็ ให้เฉพาะวันสุดท้าย วันที่ เผาศพวันที่ฌาปนกิจ เอาอะไรบังสกุลเอาผ้าบังสกุล ห้ามเอาเงินเอาทองออกมายุ่ง ถ้า จะทำบุญด้วยปัจจัยตัวนี้ โน่นงานเสร็จเรียบร้อยเข้าไปวัดโน่น แจ้งต่อไวยาวัจกรแจ้งต่อคณะสงฆ์ ที่อยู่ในวัดวารามว่า อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ด้วยเหตุอย่างนี้อย่างนี้ ผมต้องการอย่างนี้นะจิตตเสขา ถ้าเป็นไม่ได้โอ้ย ผมว่านี่ศาสนาพุทธเรานี่เจริญรุ่งเรืองสว่างสวัยกึ่งพุทธกาลมิติที่เป็นที่เปิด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 พวกเทวดาออกจากประตูได้มากราบมาไหว้พระสุปฏิปันโนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาช่วยเหลืออุบาสกอุบาสิกาผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสว่างสวัยเหมือนในสมัยพุทธกาล ผมเชื่อของผมนะ คงได้แต่ความคิดนั่นแหละ คงจะไม่มีใครทำ มันจะเอางี้จะทำได้ไง วัดวาอารามนี่ จะไม่มีพระแล้วเนี่ยขนาดนี้ยังไม่มีพระอยู่เขาก็ว่านั่น ก็ไม่เข้าไปเข้ากันที่จะเสียขาดแต่ว่ามันกระเทือนใจผม พระเล็กพระน้อยไม่รู้แต่ไม่รู้ไปไหนก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะ ใช่ไหมล่ะพอบวชปุ๊บปั๊บนี่ลางานมาบวชปั๊บเขาไม่ทราบเนี่ยเพราะครูบาอาจารย์ไม่ได้สอนสังฆาทิเศษ13กับปาราชิก4ก็ไปสวดบาลีในโบสถ์ปั๊บบวชปั๊บก็แล้วไปเลยแล้วก็ทำผิด เกิดไปกอดผู้หญิงเขาให้เกิดไปรักผู้หญิงเขาให้เกิดไปเสพกามเขาให้ เขาเป็นพระเล็กพระน้อยไม่ได้ศึกษา ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่นี้เจ้าฟ้าเจ้าคุณนะจิตเสียขา เจ้าฟ้าเจ้าคุณนะ พระสมเด็จพระราชพระธรรม เจ้าคณะภาคเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอนะจิตเสียขาพี่นาวนะ ต้องเรียนที่มีพรรษามากๆเนี่ย ถ้าไม่เรียนนี่ เขาก็ไม่ได้ตั้งยศให้นี่ว่านี่ นักธรรมตีนักธรรมโทนักธรรมเอกไปเรียนนั้นไปเรียนนี่เขาก็ไม่ตั้งนั่นก็เรียนก็ทุกคน แต่เรียนไม่มีความเคารพนี่ตัวนี้แหละผมจึงไม่อยากจะกล่าวไปก็เรื่องนี้แหละ จะให้พระออกมาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อปกป้องศาสนา พิจารณาดูนะจิตตเสขะ ต่างฝ่ายก็ต่างมีทิฏฐิมานะต่างฝ่ายก็ต่างศีลไม่บริสุทธิ์ มีลูกมีเมียหลบหลบซ่อนซ่อนแล้วจะก้าวออกมาได้ยังไงจิตตเสขะพิจารณานะ นั่นถ้าเราไม่สู้ในกึ่งพุทธกาลมันก็ยากอยู่นะจิตตเสขะ ยาก อย่างนี้ก็เสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไปหลักธรรมหลักวินัยนับวันที่จะจางหายเหมือนควันบุหรี่ ผมยอมให้คนด่ายอมให้หมู่ด่าหมู่ว่าผมยอมเท่านั้นแหละ ตราบใดที่ผมยังมีชีวิตอยู่นี่ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนั่นแหละเพื่อในกึ่งพุทธกาลนี้ จะ เพื่อในกึ่งพุทธกาลนี้พวกเทวดาในหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาล จะได้สาธุการ กับผมสักนิด หนึ่งก็ยังดีว่ามีลูกยอดกตัญญูเกิดขึ้นแล้ว มนุษย์ไม่ทราบผมไม่เข้าไปก้าวก่ายเรื่องของพวกนั้นแต่เทวดาทราบนี่ทัศกะก็อุปถากพุทธเจ้านี่ เห็นไหมล่ะ เท่ามหาพรหมอย่างนี้ พรหมกี่ชั้นล่ะอุปถากพุทธเจ้าก็มีที่เป็นสัมมาทิฏฐินี่ ก็เหมือนพระกาพรหมอย่างนั้นก็เป็นโสดาบันแล้วนั่น สุทธวาสห้าชั้นนี่ก็ยังอยู่นี่ เทวดาตั้งแต่ชั้นจาตุมหาราชิกาขึ้นไป ที่อุปถากพุทธเจ้าปัญจสิกขะอย่างนี้ นั่นเห็นไหมล่ะ ท้าวมหาราชทั้งสี่อย่างนี้ เทวดาที่เป็น สัมมาทิฏฐิที่ได้บุญกับคณะสงฆ์ได้บุญกับพุทธเจ้านั่นจุติเคลื่อนย้ายจาก ทุกขติเข้าสู่สุคติเต็มอยู่นะจิตเสียค่ะ เทวดากลุ่มนี้ เขาจะได้รับทราบจะได้ยกย่องสรรเสริญบ้างว่ากึ่งพุทธกาลยังมีลูกยอดกตัญญูอยู่ ยังมีพระที่เป็นพระเทอยู่ผมต้องการอย่างนี้จิตเสียค่ะ มนุษย์ไม่ต้องพูดถึงหรอกเขาไม่รู้ไม่เรื่องหรอกเขาไม่รู้ไม่ทราบหรอกไม่รู้เรื่องศาสนาหรอกปล่อยเขาไปตามนั้นแหละผมไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ แม้แต่พระยังไม่รู้ไม่ต้องไปพูดถึงบาสิกา ผมยังเตรียมงานของผมไว้ตลอดนั่นแหละ ตามใดที่ผมยังมีชีวิตอยู่ยังพูดได้อยู่ผมก็จะทำหน้าที่ ลูกยอดกตัญญูจนถึงวาระสุดท้ายของผม